สบายดีพี่น้องสบายดีกินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้ตำถั่วพี่น้อง มีตำถั่วตำถั่วถั่วหัวปีหรือหัวดำหัวถั่วดำพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆตำมากินไปตลาดมาเมื่อกี้พี่น้อง ผักกับก็มีอยู่ผักซี่ผักซี่นี่สั่งมาแต่บ้านเลยเด้อพี่น้อง ซื้อมาแต่บ้านมาแต่ประเทศเลย ผักชีลาว ว่าเล่นเกินผักชีลาวก็เลยเอามาแต่บ้านนี่ผักนี่ผักซี่พี่น้องแล้วก็ อันนี้เขาก็สั่งมาเลยพี่น้องสั่งมานำนักร้องเขา ผักกระถิน แต่ก็มีมะเขือนำพี่น้อง พิเศษนี่ ของโปรดของข้าพเจ้า ของโปรดของบ่าวอามพี่น้อง จี่หนัง แล้วก็มี ปิ้งปลาปลาขาวหน่อยปลาย่อนบ้านเฮานี่พี่น้องมาปลาย่อนบ่หรือปลาหยังปลาขาวนี่แหละปลาขาวหน่อยมา จวดๆข้าวเหนียวห่อน แน่เห็นบ่ ควันยังขึ้นเห็นบ่ มาพี่น้อง ได้เวลานำเลยได้ไปนี่พี่น้องมา ปลาจากตัว สองสี่หกแปดโอ้ยแปดตัวผู้เดียวกินบ่เบิด กินบ่เบิดก็ ตอนเที่ยงกันนำต่อเนาะพี่น้องเนาะมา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  บ่าวอามก่อนกินข้าวต้องกินน้ำเลยพี่น้องน้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อน้ำทาบ่แม่นน้ำทาน้ำน้ำกินเลยแล้วน้ำทาแล้วนะ มาพี่น้องมา เอาถุงมาใส่ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวอามมา ข้าวเหนียวได้ป่ะเนี่ย แต่ตำถั่วนี่โอ้ยบอกได้เลยว่า จวดแห้งพี่น้อง เราเดี๋ยวต้องกินหนัง คันมันเย็นเลยมัน แขว มันจะทำงานหนัก ตรงๆตรงๆ ทำยังไงเฮ็ดอุจูเป็นโลงๆแล้วพี่น้องเด้ออืม อืม อืม ตำถั่วแซ่บแห้ง ใช้กะปิ สูตรสูตร สูตรบ่าวอาม แซ่บเลยน้อง มามา ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกด กระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ทาง YouTube กับบ่าวอาม Channel Channel เป็นภาษาอังกฤษบ่าวอามยาวาง Channel อะไรก็ ดับเบิล เอ พี่น้อง แล้วก็ทางเพจก็มีเด้อพี่น้องเด้อทาง Facebook ก็ ฝากเด้อทางเพจกับ บ่าวอาม Channel ภาษาไทยหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อทางเพจทางเพจบ่าวอามกับมีอยู่มีเพจอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อบ่าวอามหน่อยๆตัวคนนี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่ไก่ขินมาหาเงินหาทองตัวหน่อยๆสนับสนุน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อ มา จีหนังหนังเค็มนัวแห้ง กินหลายคนพี่น้อง เจ้าเห็ดองค์ลงอยู่นี่ เขาสิได้หลายกว่าหมู่ คนอื่นก็สิว่าอะไรก็ทาง เขาบ่ว่าเรื่องกินเนาะพี่น้องเนาะผู้อื่นว่าเห็นกินด้วยเห็นแก่กินบ่ว่าดอกอิ่มเฮาก็เศร้า นี่ตรงลงนี่มันสิหลายกับข้าวมันสิเข้ามาในนี่มา ขึ้นเขาแล้ว บอกว่าไป ไปงาน งานหลาย สุขสันต์วันวาเลนไทน์เด้อพี่น้องเด้อ ก็แถงก็มา บ่มีสำหรับบ่มีเฉพาะบ่าวสาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะความฮักเป็นสิ่งที่สวยงามพี่น้อง พอเฮาฮักกันนี่ดีกว่าสังกันนี่พี่น้องพี่น้องว่าบ่ ขึ้นชื่อความฮักพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีเบิด บ่จะเป็นต้องครูบ่าวสาวดอกขึ้นชื่อความฮัก ความฮักเป็นสิ่งที่สวยงามพี่น้องเพราะว่าเฮาฮักเฮาบ่ได้สั่ง มันขึ้นชื่อว่าสั่งนี่มันอันตราย เพราะว่าคำว่าสั่งนี่มันอันตรายที่สุดพี่น้อง มันจะเกิดแก่ความรุนแรงโลดพอสั่ง ขอนอกเรื่องนะพี่น้อง <laughs> มามา ทางเพจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ มามา คือแชร์น้ำบ่าว แซ่บ อืม ฮ้อน ฮ้อนบ่เป็นไรเผ็ด แซ่บแท้พี่น้อง แขวฟันเริ่มทำงานหนักแล้วเนี่ยโกกาโกกาแล้ว มันโค้พี่น้อง อืม โทษแล้วพี่น้อง บ่าวอามสิพี่น้อง เผ็ดแล้ว หมูโปยหมูด้วยพี่น้องนะโทษเด้อพี่น้องเด้อ มีวิธีพี่น้องเผ็ดเผ็ดต้องมีวิธี เฮ็ดให้มัน มันเศร้าเผ็ดได้ วิธีเฉพาะหน้าพี่น้อง นี่น้ำนี่ น้ำเย็นๆพี่น้อง น่ะ เห็นว่า บ่คือเก่าบ่นี่ บ่เผ็ดคือเก่าใครแน่ <laughs> มาพี่น้องมา ตำถั่วปิ้งปลาข้าวเหนียวจี่หนัง ไม่ได้เปิดพัดลมพี่น้อง เปิดพัดลมนี่มันจะเข้ามันจะทองเขากล่อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากเห็นยาว บ่มีคนเบิ่ง <laughs> ฝากเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ซ้ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามทาง YouTube ทางเพจทาง YouTube บ่าวอาม Channel บ่าวอาม Channel ภาษาอังกฤษแล้วก็ ดับเบิล เอ แล้วก็ ทางเพจทางเพจ Facebook ก็ บ่าวอาม Channel ภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายคลิปนี้จบซ้ำนี้สวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย